แชมป์เทควันโดคนนี้ใช้เล่ห์เหลี่ยมจนน่าเกลียด รวมถึงยังไม่แสดงน้ำใจในระหว่างเกม แต่สุดท้ายเขาได้โดนผลกรรมที่ขาวสะอาด เขาใช้นามแฝงว่าศาสตราจารย์ แต่กลับไม่มีความเคารพใดต่อคู่ต่อสู้ของเขา ที่ดูสุภาพและมีน้ำใจเสมอ คาวาสพยายามยื่นมือ แต่กลับถูกอีกฝ่ายปฏิเสธซ้ำๆ และตอบกลับด้วยการโจมตีที่ไม่สนมิตรภาพ ไม่เพียงเท่านั้น แชมป์คนนี้ยังฉวยโอกาสล้มลงพื้นบ่อยครั้งทำให้กรรมการต้องช่วยพยุงขึ้นตลอดซ้ำแล้วซ้ำเล่า เนื่องจากกติกาห้ามต่อสู้บนพื้นทำให้เขาใช้โอกาสนี้ล้มลง ซึ่งมันถือว่าเป็นพฤติกรรมที่ตุกติกอย่างชัดเจน หลังจากประท้วงกรรมการหลายครั้ง แต่ก็ไม่เป็นผล คาวาสพยายามสู้อย่างสุดกำลัง แต่ก็ไม่สามารถตอบโต้การกระทำอันฉลาดแกมโกงนี้ได้ดีมากนัก การต่อสู้ดุเดือด แต่มันก็น่าหงุดหงิดในเวลาเดียวกัน ดูเหมือนศาสตราจารย์เตรียมพร้อมจะนอนตลอดเวลา กรรมการที่คอยดูพฤติกรรมที่ไม่ควรจะทำนี้ ถึงกับทนไม่ไหวกับสิ่งที่เกิดขึ้นอีกแล้ว ผู้ที่อ้างว่าเป็นศาสตราจารย์แห่งการต่อสู้ก็ได้ถูกปิดฉากด้วย การถูกตัดสิทธิ์จากการแข่งขันด้วยความบอบช้ำ และเขาได้ถูกจดจำในฐานะนักสู้ที่ตุกติกมากที่สุดคนหนึ่งเลย